1. วัตถุประสงค์ของโครงการการอนุรักษ์ทรัพยากร โครงการมุ่งเน้นการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับผีเสื้อเช่น การอนุรักษ์กอป่าไม้ที่เป็นที่อยู่ของผีเสื้อ และพืชที่เป็นอาหารของพวกเขาการศึกษา และการสร้างความเข้าใจ โครงการนี้มุ่งเน้นการส่งเสริมการศึกษา และการวิจัยเกี่ยวกับผีเสื้อ โดยทำให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะทางกายภาพ พฤติกรรม และสภาพอาศัยของพวกเขาอย่างละเอียด
2. กิจกรรมของโครงการการสำรวจและการวิจัย โครงการนี้มักจะมีกิจกรรมการสำรวจและการวิจัยเพื่อการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสภาพอาศัยลักษณะทางกายภาพ และการกระจายของสายพันธุ์ต่างๆ ของผีเสื้อการสร้างที่อยู่ การสร้างและการอนุรักษ์พื้นที่ที่เหมาะสมเพื่อให้เป็นที่อาศัยของผีเสื้อและพืชที่เกี่ยวข้องการศึกษาและการส่งเสริมการเรียนรู้ โครงการนี้มักจะมีกิจกรรมการศึกษาและการส่งเสริมการเรียนรู้เช่นการอบรมผู้ที่ทำงานในสาขานี้การจัดโครงการสำหรับนักเรียนและการพัฒนาเครื่องมือการเรียนการสอนเกี่ยวกับผีเสื้อ
3. ผลกระทบและประโยชน์การอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ โครงการนี้มีผลกระทบในการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ โดยการอนุรักษ์สภาพอาศัย และการทำความเข้าใจเกี่ยวกับผีเสื้อการสร้างการตรวจสอบ และการรับรู้ โครงการนี้ช่วยสร้างการตรวจสอบและการรับรู้ในประชาชนเกี่ยวกับความสำคัญของการอนุรักษ์ และการศึกษาเกี่ยวกับผีเสื้อการพัฒนาอย่างยั่งยืน การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการศึกษาเกี่ยวกับผีเสื้อช่วยในการสร้างการพัฒนาอย่างยั่งยืนในระยะยาว